ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้คะ ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ พลังงานคุณเป็นแบบไหนเอ่ย จัตติก คุณเป็นคน ซื่อตรง คุณเป็นคน ตรงไปตรงมา คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในหัวใจ นะคะ หรือแม้แต่ใครที่ ไม่เคยได้ความยุติธรรมก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็กำลังได้รับความยุติธรรม ที่ คุณอาจจะไม่เคยได้รับมาก่อน หรือว่าที่คุณกังวลใจนะคะ จัตติก ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณทำ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ฉะนั้น ชีวิตคุณก็เลยเหมือนเป็นคนที่ต้องอยู่ใน การสร้างคุณงามความดีตลอด เหมือนเป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้น นะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ ออกนอกลู่นอกทางหรือคิดอะไรที่ไม่เป็น ธรรมหรือไม่เป็นความถูกต้องอ่ะ คุณเหมือนจะต้องเจออะไรบางอย่างนะคะ ฉะนั้นคุณก็เลยต้องอยู่ ในความถูกต้องในความชอบธรรมโดยปริยายนะคะ จัตติกเป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่เข้มแข็งมากนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ ราชินีถือเหรียญค่ะ โอ้โห โชคดีในเรื่องการเงินค่ะ การเงินมาแรงมาก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในตอนนี้นะคะ คุณจะสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะเรื่องงาน โดยเฉพาะเรื่องเงิน เงินงานที่มาจากไอเดีย มาจากความคิด หรือเป็นงานออนไลน์ เป็นงานที่คุณรักคุณชอบ หรือเป็นงานที่คุณโฟกัสมันเสมอค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ได้รับทั้งไอเดีย ได้รับทั้งเงิน มันเป็นการ เสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชีวิตคุณ หรือบางคนเนี่ยที่มีชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลาน หรือว่ายังไม่เคยได้รับสิ่งนี้คุณจะได้รับค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน ความเป็นปึกแผ่น ในชีวิตของคุณนะคะ บางคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะ บางคนจะได้รับเงินจากงานที่ทำ บางคนจะได้รับเงินจาก ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจนี่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่คุณจะ ได้รับเงิน ก้อนนี้นะคะ เป็นความโชคดีไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโชคลาภก็มา คุณจะมีโชคลาภนะคะ แต่ว่าแม่หมอก็ไม่ได้สนับสนุนในการที่จะต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรนะคะ แต่ในเมื่อไพ่มันขึ้นเนาะ เราก็แนะนำไว้นิดนึงนะคะ หรือคุณจะมีโชคลาภจากการงานก็ได้นะคะ จากการงานโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ดี แล้วทำให้ได้เงินก้อนนี้มาเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือได้ เขาเรียกว่าโชคดี ได้รู้จักคนนี้หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ก้อนนี้นะคะ ดูราชินีถือเหรียญสิ ไพ่เหรียญขึ้นมาแบบโอ้โห หนักมากนะคะ และไพ่ ราชินีถือดาบ คุณต้องโฟกัสค่ะ คุณต้องชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็ช่วงนี้สมองคุณจะรู้สึกแบบฉลาดปราดเปรื่องนะคะ เป็น มีไอเดียขึ้นมา นี่แหละค่ะ คุณจะมีไอเดียเงินล้าน ไอเดียจาก สิ่งที่คุณถนัด ไอเดียจากความรู้ของคุณ ความ create ของคุณนะคะ จะนำเงิน นำทองสร้างรายได้ และมีความโชคดีในเรื่องการเงินมากๆนะคะ ขอดูไพ่สรุปหนึ่งใบสิ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่อยากบอกว่าคุณจะโชคดีเรื่องการเงินค่ะ ทำธุรกิจการงานก็จะสำเร็จ หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง คิดหวังสิ่งใดจะสมปรารถนา ไอเดียก็เป็นไอเดียเงินล้านนะคะ คุณจะได้เริ่มงาน จะได้มีหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ ส่งเสริมกันนะคะ ส่งเสริมกันเรื่องการเงิน ส่งเสริมกันเรื่องความเจริญรุ่งเรือง ดูสิมันมีแต่ไพ่เหรียญนะคะ 1เหรียญ ราชินีถือเหรียญและ3เหรียญ บางคนได้เริ่ม ปูพื้นฐานความมั่นคงของชีวิตนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจตัวเอง อาจจะเป็นธุรกิจในองค์กรก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณจะได้เหมือนได้ แต่คุณจะได้รับความไว้วางใจ ให้ทำงานนี้ให้รับงานนี้นะคะ หรือถ้าคุณทำงานของตัวเองนะ คุณจะได้ดีลงานดีลธุรกิจกับคนที่มันเหมือนว่าเป็นดวงสมพงษ์กันที่จะมาส่งเสริมความสุขความเจริญ ความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่กันและกัน นะคะ คุณคิดคุณทำสิ่งใดหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองจริงๆนะคะ ขนาดไพ่ใบสุดท้าย ก็ยังมาเป็น3เหรียญ เนาะความปึกแผ่นความมั่นคงในชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้นแล้วค่ะ หรือถ้าใครทำธุรกิจการงานอยู่แล้วชีวิตดีอยู่แล้ว จะยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้น จะได้ต่อยอด จะได้ขยับขยายธุรกิจการงานของคุณ แล้วทำให้มีเงินทอง ทำให้มีความ มั่นคงในชีวิตนะคะ คุณจะไม่ต้องห่วงในเรื่องการเงินเลย ไพ่แค่อยากบอกกับคุณว่า ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ในอนาคตนะคะ ไม่ไกลไม่ไกล แล้วแต่บุญวาสนา แล้วแต่ฐานบุญของใครที่ทำมานะคะ แต่มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือ คุณจะได้รับความมั่นคงในชีวิต คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย สมองของคุณ ความคิดของคุณ ไอเดียของคุณนะคะ มีคุณค่ามากๆ สร้างเป็นเงินเป็นทองได้ ขอให้คุณ รู้จักบริหารความคิดของตัวเอง นะคะ และมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดบรรเจิดไอเดียของคุณเป็นไอเดียเงินล้าน ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ ทำสิ่งใดก็จะมีแต่คนสนับสนุน มีแต่คนอุ้มชู มีแต่คนเปิดทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง การค้าขายร่ำรวย ทำธุรกิจใดๆนะคะ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จ ถ้าทำอยู่ในองค์กรคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สุดๆค่ะ เป็นไพ่พลังงานที่ อยากให้กำลังใจคุณว่า ขอให้คุณทำต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นปึกแผ่นของชีวิตคุณนะคะกำลังรอคุณอยู่ในอีกไม่ไกลนี้ค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวัง ขอให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้คุณคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมปรารถนาทุกประการทำสิ่งใดก็สำเร็จทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ